สวัสดีค่ะเคจีโฮมนะคะวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกันทั้งวันอีกตามเคยนะคะวันนี้ก็เลยชวนเคจิมาวาดรูปนะคะเดี๋ยวจะวาดเป็นอะไรนั้นมาชมกันเลยค่ะ 僕、ケイチですあなたはあなたは誰ですか僕はケイチですねえねえ僕、カクイイですかカクイイカクじゃあねあれどこ行きますか、うん、ちょっとこっちだよまだ行かないですよこっちだよ <laughs> ケイチですバイバーイ Bye bye. สต่เดจูบายบายอเล่ส่ยส่วนรูปนี้เป็นหน้าปปานะคะนี่วาดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน <ta ้าปปานะคะแล้วก oh, ็หน้าของเคจินะคะนี่เนคะวาย่เ่มือเคจิโอชิ้วป๊ปปเด็เน่เดจูช่น่อฟ うん、入る。あれ。うでも、ここが痛いから。痛いの?。そうだよ。うーん。どうしたの?。なんで痛いですか?うん。痛えっと。そうやねー。一緒にお風呂入れる?。入れる。痛くないですか?痛い。痛い。おうおうおうお。オッケー、オッケー。ちょっと待っててね。 เมนูวันนี้แม่เคจิก็จะมาทำมักกะโรนีกุลาตันนะคะหรือว่ามักกะโรนีอบชีสนะคะก็ทำง่ายๆเลยเนาะนี่ก็เป็นเหมือนจะเป็นสำเร็จมาเลยแหละเนาะแล้วก็แค่ใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะคะวัตถุดิบที่ต้องใช้วันนี้ก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะกุ้งเนาะแล้วก็มีน้ําเปล่าแล้วก็นี่นมนะคะเป็นนมจืดเนาะ สำหรับส่วนประกอบที่มาในกล่องนะคะก็คือจะมีมารโกโรนีนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไว้อะไรอะ่ะไว้ซอสนะคะตอนนี้ก็จะทําให้ตัวน้าซอสของเราอะ่ะมันจะหนืดๆนนะคะเดี๋ยวเรามาทํากันเลยค่ะ ไม่แค่จีนลืมนะคะทุกคนจะต้องใส่เห็ดน,นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาทันเห็ดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรถาดเล็กๆถ้วยเล็กๆ,ๆ,ๆที่เราเตรียมไว้นะคะก็จะทาเนยไว้หมดแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ตัวมัคโกรนีเนี่ยติด ถ้วยนะคะเวลาเราล้างออกก็จะได้ล้างง่ายๆเนาะเราก็จะตักใส่ในถ้วยนี้นะคะแล้วก็เอาไปอบในเตาอบอีกทีหนึ่งนะคะเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโรยชีสแล้วก็เกรดขนมปังแล้วก็เดี๋ยววางเนอยอีกรอบหนึ่งเนาะ แคจิขอเอาใส่ไมโครเวฟก่อนนะคะเดี๋ยวอบให้ชีสกับเนยละลายก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเพิ่งใช้ชีสแช่แข็งออกมาเนาะเดี๋ยวถ้าเอาไปใส่เตาอบเลยก็จะไหมเอานะคะแล้วก็เอามาใส่เตาอบอีกประมาณ5-7นาทีนะคะ นี่เราก็ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะน่าทานไหมคะและตอนนี้ก็ถึงคิวปป๊าะนะคะที่จะต้องเล่นกับเคจีเนาะวันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเว้นกันเล่นนะคะเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้นะคะให้แม่เล่นคนเดียวก็คงจะแย่เนาะ ตอนนี้ก็เล่นกับปะป๊านะคะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าวิธีเล่นกับปะปาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะทําไมเคจิถึงพูดเก่งขนาดนี้นะคะลองสังเกตดูวิธีการเล่นของปะปาดูค่ะมาเจอหน่อยคุณเจอสักทีกระสนุสแตนดเดะぼちかっちゃったんだってそうだよ大丈夫でしたかほらここでしょはい あ、クリスリさん治ってますね。大丈夫ですね。グー、うん、早く上昇が早く上に登ろう。一緒に行きますか。一緒にいくね。うんじゃあ、じゃあ、俺もお花お花綺麗。い、うん。うんうんうん。マ、う、ス、ん、は,は登れる。お花綺麗ですね。確かに。お、マスはだね。はい 山かららら見る景色はは最高だだあ、お花取らないで、ね、お花花なないでくださいい、はい、警察ですリコでねねくさん、どこのガスリンスタンドですかうん パスティスタンドはい、住所はわかりますかうん、はい東京都ですかうん、そうだよ、まだね、あなたのあなたの名前はうんケイジです何ケイジんですかうんこたち3歳ですわかりましたありがとうございますただちに現場へ急行しますはい、では電話を切ってお待ちください、はい、さようならはいガシャ

ポテトサイズはいかがに立ちますかはい。M ですか ?L ですか ?S ですかそうよ大きいやつですか小さいやつですか、うん、小さいです。はい。<S, S サイズだと何がピはガーレーキパパーナ ก็เป็นการเล่นที่เคจิชอบมากที่สุดเลยล่ะค่ะเพราะว่าเคจิเป็นคนที่ชอบเล่นบทบาทสมมุตินะคะก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ทั้งวันเลยล่ะค่ะถึงไม่ออกไปข้างนอกแต่ถ้ามีคนพูดด้วยคุยด้วยแบบนี้นะคะเล่นกันได้ทั้งวันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเคจีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เคจีโฮมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ